Action เอ็ม โฟร์ เอ วัน G J G Work นะครับ อ่าจินโกนะครับ อ่า รุ่นพร้อมเล่นนะฮะชุดนี้ โอเคนะครับ เต็มลุยนะครับ semi โอ semi นะครับผม นัดเดียว แม่นหรือเปล่า โอ้โห แม่นนะครับผม สุดยอด แม่นมากนะฮะ ถือว่าใช้ได้เลยครับ นะฮะ โอ้โห แม่นนะ ถือว่าใช้ได้ โอ้โห สุดยอดล้วนนะครับผม ออโต้นะครับ โอ้โห สุดยอดฮะ งานนี้อลังการงานสร้างเล่าไว้ก่อนฮะ โอ้นี่น้องมอมอยู่ด้วยนะครับ เอ่อ ก็สวัสดีอีกครั้งนะครับผม เอ่อร้านบีกันพะเยาเราก็เปิดตัวนะฮะรุ่นนี้ รุ่นใหม่ล่าสุดนะฮะ เป็นแนว เอ็ม โฟร์ เอ วัน นะครับผม ฮะ สวยงามนะครับผม ลองดูได้นะฮะ ถือว่างานราคาประหยัดนะครับ ราคาเพียง สี่พันเจ็ดร้อย นะครับ อันนี้พร้อมเล่นมีแบตเตอรี่ให้และแถมลูก บี ร้อยห้านัดปัดเป้าสิบแผ่นและพร้อมส่งฟรีนะฮะ ถือว่าประหยัดมากถูกมากนะครับผม โอเคนะผมให้ดูตัวปืนก่อนเนาะเออดูในกล่องก่อนนะฮะ โอเคนะครับผม ก็นี่ก็โอนมาได้นะครับ <laughs> สีรักนี้ก็เป็นแบบนี้ไม่มีนั่นนะครับจัดส่งแน่นอนนะครับผม ส่งไปด้วยนะครับของร้านของเรานะฮะมีการพยายามฮะ คือ โอนปุ๊บส่งปั๊บนะครับ <laughs> คอนเซ็ปต์ของเราต้นหัวนี่ก็คือคู่มือนะฮะเราจะไม่แกะเนาะนี่จะเป็นอ่า เอ่อเดี๋ยวเขาเรียกมิกกี้เมาส์นะไว้ปั่นที่ magazine นะครับผมมีเป้าแถมให้ด้วยนะฮะ โอเคนะครับผมอันนี้ก็ในกล่องก็จะมีไม้สอดลำกล้องเนาะให้นะครับมีจุกให้ด้วยนะฮะปิด แล้วก็มีแบตเตอรี่ให้มีที่ชาร์จนี่คือคุ้มนะฮะสี่พันเจ็ดฮะ คือพร้อมหมดนะฮะมีนี่แถมให้ด้วยลูกกระสุนนะฮะ นี่คือมีที่ชาร์จพร้อมเลยฮะตัวนี้ผมอยู่ดีผมใส่แบตที่ซื้อต่างหากก็ได้นะฮะ แต่สามเซลล์สองเซลล์ก็ได้ครับ นี่แถมให้ฟรีเลยนะครับผม ก็คุ้มนะฮะราคานี้ฮะ ต้องรีบนะครับช้าหมดนะครับยี่ห้อนี้ขายดีมากนะครับตอนนี้ ใน <laughs> ท้องตลาดจะไม่มีนะครับเริ่มหมดแล้วนะ โอเคนะครับก็จะอธิบายไปเนาะเดี๋ยวเราจะชั่งน้ำหนักเลยนะครับโอเคนะฮะ เดี๋ยวช่างกล้องก็เชิญทาง นี่นะครับเราจะชั่งน้ำหนักตรงนี้เลยก็ได้ เอาแบบนี้เลยครับนี่จะจะเลย นะครับผม เราต้องทำทุกอย่างนะให้ลูกค้าเห็นแบบคร่าวๆนะครับว่าการใช้งานการยิงดีหรือเปล่าน้ำหนักเท่าไหร่นะโอเคนะครับ อันนี้ก็มาเลยนะครับผมสองเจ็ดห้าหนึ่งนะครับผมโอ้โห เจ็ดห้าศูนย์ครับโอ้โห นะครับไม่ใช่ห้าหนึ่งห้าห้าศูนย์ โอเคนะครับก็ถือว่าเดี๋ยวเรายิงความแรงเนาะอ่า ครับผม ก็เช่นนี้ครับผม โอเค ปรับ semi เนาะ นี่เราสามารถปรับได้นะฮะ semi auto นะครับผมก็อยู่ฝั่งเดียวนะฮะเนาะอันนี้ก็ปลดแม็กนะฮะ นี่เราก็สามารถดึงโบทได้นะฮะ นี่นะครับผม ก็ให้ดูสมจริงหน่อยโอเคนะครับยิงวัดความแรง นี่ฮะโอ้โหแรงมากนะครับผมสามเจ็ดศูนย์ฮะ อันนี้ถือว่าในตระกูลปืนไฟฟ้าถือว่าแรงฮะ แบบจีนโกผมว่าไม่เบานะครับผม สามเจ็ดสองฮะโอ้โหแรงมาก ก็โอเคนะครับที่ผ่านไปนะครับ <laughs> โอเคนะครับ นี่เราก็จะมาสาธิตอันนี้ก็สามารถถอดได้นะฮะ ถอดตัวนี้ได้นะฮะเราสามารถใส่ราง ใส่ไอ้นี่ได้นะฮะ นี่ก็ปรับสูงต่ำได้ซ้ายขวา แม่นมากครับพี่ฮะ นี่ก็โบเรานี่เราก็ตบได้นะฮะ ตบฝั่งนี้เนาะอ่านี่ฮะปิดได้ฮะกันฝุ่นได้ ก็ทำสมจริงนะฮะนี่ก็ปรับได้ระดับ แต่แบตเตอรี่ใส่ข้างหน้านะครับผมต้องถอดมาตรงนี้ใส่ง่ายไหมฮะไม่ยากครับเดี๋ยวลองยิงเลยนะครับผมว่าแม่นหรือเปล่านะไม่รีรอนะครับผมบอกตรงเก็บทุกช็อตเลย นี่ก็ประมาณนี้ น่าเล่นนะครับราคา สี่พันเจ็ดร้อย ไม่แพง เราย้ำนะฮะ ตอนนี้ผมยังหา จะพิสูจน์เนี่ยครับว่ายังไงดี โอเค แรงมากฮะ น่าเล่นครับผมโอเคต้องปั่นด้วยนะฮะ นะครับปั่น เพราะว่าเป็นระบบปั่นเนาะ <laughs> เออแล้วก็เป็นทั่วไปฮะใน หลายๆยี่ห้อใช้ปั่นฮะ โอเคนะครับผม อ่าเดี๋ยวผมก็จะรัวแล้วนะครับผม ออโต้แล้วนะครับผม โอ้โหสุดยอดอลังการนะครับงานสร้างโอเคนะครับสนใจก็ทักมาฮะ J G J Work จินกงนะครับพร้อมชุดพร้อมเล่น สี่พันเจ็ดร้อย นะครับผมก็ฟังนะฮะราคานี้ไม่ผิดนะฮะฟังไม่ผิดจริงๆราคาถูกประหยัดเข้าปืนสั้นฮะแถมด้วย บี ห้าเลยนะครับผมอ่าเป้าสิบแผ่นนะครับ พร้อมส่งฟรีด้วยนะฮะโอ้โหคุ้มค่ามากนะฮะรับรองว่ารีบซื้อรีบจองครับหมดแล้วก็หมดเลยนะฮะขอบคุณนะครับผมยังไงสนใจติดต่อร้านบีกันพะเยาเราครับ ในหลายช่องทางทักข้อความให้นะครับผม ขอบคุณนะครับสวัสดีครับบ๊ายบายครับ